สวัสดีครับ ผมสรณภพ เทวปฏิคม ปัจจุบันนะครับก็เป็นครูสอนฟิสิกส์อยู่ที่ On Demand แล้วก็เป็น Product Owner Department Manager นะครับดูแลทางด้านเทคโนโลยีการศึกษาเบื้องหลังให้กับทาง LEARN ด้วยครับ พี่โหน่งคือครูฟิสิกส์คนแรกของผมเลย ก็ได้ร่ำเรียนกับพี่โหน่งนะครับจนกระทั่งไปสอบสอวนแล้วก็คัดเข้าค่ายไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งเป็นผู้แทนประเทศไทยได้ไปแข่งฟิสิกส์โอลิมปิกก็ได้รับทุนให้ไปเรียนต่อที่สหรัฐอเมริกา ก็ไปเรียนที่สแตนฟอร์ดจังหวะตอนปี 2 ตอนนั้นได้มีโอกาสกลับมาที่ไทยพี่โหน่งเนี่ยก็พาตระเวนตามโรงเรียนมันเลยทำให้ผมเนี่ยรู้สึกว่าอยากทำงานด้านการศึกษาจริงๆนะตอนนั้นเนี่ยผมก็เชื่อว่าเทคโนโลยีจะเป็นตัวแปรสำคัญเลยที่จะช่วยพัฒนาคุณภาพการศึกษาของประเทศนี้ จนกระทั่งจบมาแล้วก็กลับมาที่ประเทศไทย ก็เลยถามพี่โหน่งว่าพี่ผมอยากทำด้านเทคโนโลยีการศึกษาเนี่ยพี่มีที่ให้ทำไหมพี่ก็บอกว่าจะที่ไหนล่ะก็ที่นี่ไง แต่คราวนี้เนี่ยพอเข้ามาแล้วนะครับก็ทำเบื้องหลังอยู่ดีๆหนึ่งในครูฟิสิกส์ของ LEARN เขาป่วยหนักมากพี่โหน่งเนี่ยก็หันหน้ามาแล้วก็ถามว่าเฮ้ยเกสสอนฟิสิกส์ได้ป่ะผมก็บอกว่า จะไหวแล้วครับพี่จนกระทั่งสามารถได้เป็นครูของ On Demand ตอนนี้ก็อยู่มา 8 ปีแล้วมีทั้ง 2 หน้าที่เลยการสอนฟิสิกส์แล้วก็การทำด้านเทคโนโลยีการศึกษา คือผมเชื่อจริงๆว่าสิ่งที่จะช่วยทำให้ประเทศเราเนี่ยมีคุณภาพการศึกษาที่ดีขึ้นมันคือการใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วย หลายคนอาจจะมองแค่ว่าการศึกษามันเป็นแค่เรื่องของเรียนในห้องเรียน แล้วก็เอาความรู้ไปใช้ในการสอบทั้งที่ความจริงมันลึกซึ้งกว่านั้นมาก การที่ผมจะคิดเทคโนโลยีอะไรสักอย่างเพื่อเอาไปให้น้องๆนักเรียนได้ใช้กันเนี่ยผมคิดจริงๆนะเทคโนโลยีตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดน้องๆเรียนได้ดีขึ้น สามารถที่จะเอาความรู้ตรงนี้เนี่ยไปต่อยอดในชีวิตเขาได้เนี่ยมันก็คือการพัฒนาการศึกษาในบทบาทหนึ่งของสังคมนี้เหมือนกัน พอได้ไปสอนตามโรงเรียนต่างๆ เวลาน้องๆเขามาบอกว่าเขาเรียนเข้าใจเพราะว่าเรานะ มันก็เป็นกำลังใจให้เราได้ทำต่อ อาจจะไม่ได้ต้องเป็นที่หนึ่งก็ได้ เรียนมาแล้วสามารถจะไปประกอบอาชีพ แล้วก็ดูแลตัวเองได้ ดูแลคนรอบข้างได้บ้างเนี่ย แค่นี้เนี่ยมันก็คุ้มค่าแล้วที่เราได้ทำสิ่งนี้ สิ่งที่ผมทำแล้วก็ทุกคนในเรือนกำลังทำอยู่ในตอนนี้ มันคือการที่เราได้ช่วยคนจริง ๆ มันไม่ใช่แค่นำมาทำว่ามันคือการศึกษา แต่มันคือชีวิตของคนจริง ๆ ในสังคมนี้